ไหลมา ไหลมา คูณ3มาเพื่อน ไหลมาครับเพื่อน ยาวไป ยาวไป สวยดิ สวยดิ คูณ17 43,000เพื่อนมาแล้วครับ คืนมาแล้วครับเพื่อน และยังเหลือต่อนะเพื่อน
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ค่าย PP นะเพื่อน รูทนะเพื่อน พาขึ้นโอลิมปัสยันไปทีมา ไหลแล้วนะเพื่อน ไหลแล้วนะ จังหวะนี้เริ่มไหลแล้วนะเพื่อนนะ ก็ไปดิ ยาวไปดิ ยาวไปดิเพื่อน และคูณ5เพื่อน 2,000 นะเพื่อน จังหวะนี้เข้ามา 2,300 อะครับ อย่างตึง รอนะเพื่อน ค่อยๆไหลไปนะ เดี๋ยวไหลอีกที บูเลย เดี๋ยวไหลอีกทีบูเลยนะเพื่อน บู free spin เลยนะ คูณ10เสียดายเลย เข้าดอกเมื่อกี้ตึงจัดอะ เอาไหลแล้วนะเพื่อน ไหลแล้วนะ ไหลแล้วนะ อย่างนี้มีลุ้นนะเพื่อน เอาสวยดิ ล่อเลยฝ่า 10,000กับอีก500นะเพื่อน มา เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าจะได้คืนสักเท่าไหร่นะ15 free spin นะเพื่อนมา ลุ้นกันไปยาวๆ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ล่อใจคอไม่ดีแล้ว ล่อกูใจคอไม่ดีแล้ว ไหลหน่อยลูก ไหลหน่อยลูก โอ้โห ไม่มีอะไรแตกเลยมานี่อย่างนี้ ล่ออะไรวะน่ะ เฮ้ยดู เฮ้ยดู 10,500 ดิ ไหลหน่อยลูก โอ้โห เหลือเชื่อ และอีก3 free spin ยังไง ยังไง คูณ5มานะเพื่อน มานะเพื่อนจังหวะนี้ยังไง โอ้โห ก็ยังไม่คุ้มเราอยู่ดีนะเพื่อน เราเสียไปหลายสปินเกินนะเพื่อน โอ้โห มันฟรีไปหลายรอบเกินนะเพื่อนนะ ขาดทุนไป 6,000 นะเพื่อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็มาดิครับ ก็มาดิเพื่อน รอเลย 36,000นะเพื่อนนะ 36,000นะ รู้เรื่องไงนะ เปิดนี้รู้เรื่องไงนะเพื่อนนะ เปิดนี้รู้เรื่องไงนะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไงหนู มันต้องอย่างนั้น ไหลไปดิ โอ้โห 30,000 ไหลหน่อยลูก ยังเงียบอย่างนี้ มาแล้ว มาแล้ว และไหลมาแล้วเพื่อนแล้วคูณ10ครับ คูณ20 4เพื่อน 30,000ครับเพื่อน คืนมาแล้วเพื่อน คืนมาแล้วครับผม คืนมา 33,000แล้วครับ เหลืออีก1สปิน โอ้โห มันไม่ไหลต่อนะเพื่อน ยาวดิ คูณลงมามา คูณลงมาเลยมา ยาวไป ยาวไปลูก สวยอยู่ จังหวะนี้สวยนะเพื่อนนะ จังหวะนี้สวยนะ ผมอยากซื้อจังหวะนี้ยังเลย ไหลขนาดนี้แล้วจะรอเพื่อน ไหลขนาดนี้จะรอเพื่อน ไปครับ รอบสุดท้ายนะเพื่อน ว่าไงว่ากันนะ มา มา เอาไงเอากันรอบนี้ โอ้โห ขาดไปตัวนึงนะ มาไหลหน่อยหนู เอาหน่อยลูก สวยดิ คูณ2เอง ไปต่อ ลงมาลูก เอาเท่าไหร่เอาหมดเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห อย่างนี้เงียบ รับประกันว่าเงียบครับเพื่อน อย่างนี้ รับประกันว่าเงียบครับ คูณ10ก็ยังน้อยอยู่นะเพื่อน ไม่พอเรานะ เราหวังไว้เยอะกว่านั้นนะเพื่อนนะ ไหลมา ไหลมา คูณ3มาเพื่อน ไหลมาครับเพื่อน ยาวไป ยาวไป สวยดิ สวยดิ คูณ17 43,000เพื่อนมาแล้วครับ คืนแล้วครับเพื่อน และยังเหลือต่อนะเพื่อน ยังเหลือต่อนะจังหวะนี้ อีก2ไม้นะ โอ้โห เสียดายว่ะ มา ไหลหน่อย โอ้โห แต่สวยอยู่นะเพื่อนอย่างนี้ได้คืนแล้วนะ อย่างนี้ได้คืนนะเพื่อน โอเค ไปเพื่อนหนีมันกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะดูดเรานะเพื่อน ไปครับ ฝากด้วยนะเพื่อน GG789 นะ ไม่รู้จะเล่นที่ไหนมาเล่นด้วยกันได้นะเพื่อน GG789 ตอนนี้แจกอั่งเปาอยู่นะเพื่อน ฝากไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ